พี่มายกับน้องอาโปนะคะ ที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ถ้าตามเวลาประเทศไทยก็คือเกือบเกือบประมาณ สิบเอ็ด โมงเนาะก็ทั้งคู่นะคะมีภารกิจสำคัญนะคะ ที่ต้องร่วมกันโปรโมทอาหารไทยค่ะ สู่เวทีโลก ในงาน Thai Select Festival นะคะ ภายใต้คอนเซปต์ The The Savory Thai Select Night Market นะคะ ที่เมืองลอสแอนเจลิสนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งงานครั้งนี้นะคะจัดขึ้นโดยกระทรวงพาณิชย์กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศค่ะ ซึ่งในงานยังได้รับเกียรตินะคะ จากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะคะ เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดงานดังกล่าวอีกด้วยนะคะ ซึ่งภายในงานก็พบกับกิจกรรมมากมายเลยค่ะแฟนๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกร้านออกร้านค้าของร้านอาหารนะคะ ที่ได้รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คนะคะกว่า สิบสี่ ร้านค้า แล้วก็มีโซนกิจกรรมวัฒนธรรมไทย กิจกรรมปาเป้า พร้อมของที่ระลึกนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมพาสปอร์ตความอร่อยก็คือไทย Select Passport นั่นเองนะคะ ที่เปิดโอกาสให้ผู้ร่วมงานเนี่ยได้ร่วมลุ้นรับรางวัลสุด Exclusive จากพี่ไมค์แล้วก็น้องอาโปด้วยในงาน ซึ่ง น้องอาโปนะคะก็บอกว่าการมาครั้งนี้นะคะไทยไทย Select เป็นครั้งที่สองแล้ว อย่างครั้งก่อนที่มาก็คือตอนนั้น พี่ไมค์กับน้องอโปเนาะมากับนักแสดงซีรีส์เรื่องชายก็มีพี่โอ
ครับ
มีน้องปีเตอร์ มีพี่สน มีน้องยูโร แล้วก็แบบอ่ะแก๊งๆเขานี่แหละมาได้ได้มาเจอกับแฟนๆ แล้วก็ถือโอกาสได้มาริมรสของอาหารร้านอาหารไทยหลายๆ ร้านเลยนะคะ ที่ได้รับแบบไทย Select ด้วย น้องบอกว่าโอ้ยไปลองร้านอาหารที่เขามีไทย Select มาแล้วจะบอกว่าอันนั้นคือรสชาติของไทยแท้เลยนะคะ แล้วส่วนพี่ไมค์ก็บอกว่าร้านอาหารไทยที่อเมริกาเนี่ยแทบทุกร้านเลย ที่เราไปชิมรอบก่อนถือว่าเป็นร้านที่อร่อยมากๆ และน่าจะเป็นโซนที่อร่อยที่สุดในโลกแล้ว ที่ แอล เอ ก็มีร้านอาหารแบบนี้เหมือนกัน ก็มีทั้งแบบแนวฟิวชั่น มี local ซึ่งทาน ซึ่งแฟนๆไปทานแล้วก็จะนึกถึงบ้านเลย อันนี้แบบพี่มายกับน้องอโปกับมัดคอต
ครับ
มัดคอตก็จะเป็นลูกเจี๊ยบปะลูกไก่
อา
น่ารักมาก แต่ขออนุญาตแอบแซวได้ปะ คือเห็นน้องลูกเจี๊ยบลูกไก่แล้วอดเห็นนึกถึงอาโปอ่ะที่ร้องเพลงไก่กินช้างไม่ได้เลยอ่ะ Chicken is elephant แล้วก็บลื้ออ่ะ
อื ม ครับ
จะบอกว่าแบบคือเห็นแล้วมันอดไม่ได้จริงๆแล้วเราไปดูแฟนคอนมาเนาะคือแบบว่าน่ารักมาก
ครับ
อันนี้ขอมานิดนึงแบบงานแฟนคอนพี่ไมค์คือมาแบบ I love you baby แบบมาแบบละมุนตุ้นโรแมนติก แต่อาโปคือแบบอ่ะคนนี้คือมาแบบเห็นแล้วแบบแฟนๆคือหัวเราะกันหมดเลยนะคะ ก็เป็นความน่ารัก เพราะว่าเขาจบงานนั้นเสร็จเขาก็บินมาที่อเมริกาต่อนะคะ
อ๋อ
ก็แฟนๆคนไหนที่อยากเข้าไปดูความสนุกภายในงานไทย Select อันนี้เนาะก็เข้าไปในแฮชแท็กนะคะ Thai Select X My Apo กันได้นะคะ เข้าไปติดตามกันได้เลย ว่าเป็นยังไงกันบ้าง แต่ว่าในงานเห็น อ่าเขามีจับฉลากให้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 พี่มายกับน้องอาโปมอบของรางวัลด้วย เดี๋ยวแฟนๆเข้าไปดูในแฮชแท็กดูนะว่าแบบแต้วก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้กิจกรรมเสร็จสิ้นอะไรแล้วหรือยังนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วย เพราะว่าเขาก็หลังจบงานนี้ก็มีแฟนคอนที่ต้องบินไปไปต่างประเทศอีก แล้วก็ไหนกับงานลับโปรเจกต์ลับของเขาที่แบบเดี่ยวของทั้งคู่ด้วยนะคะอ่ะก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ
เรียกว่างานแน่นนะ
งานแน่นคือบางทีอ่ะเราคิดว่าคือพี่มายกับน้องอโปเขาไม่ใช่สายที่เราจะได้เห็นออกงานบ่อยๆเนาะแต่ว่าก็ก็มีโปรเจกต์ของเขาที่เขาต้องทำแหละเออนะก็ฝากแฟนๆให้กำลังใจแล้วก็ติดตามกันต่อไปด้วย
อ่า
เพราะว่าเราเชื่อว่าก็ยังมีอะไรให้แฟนๆได้รอติดตามกันเสมอนะจ๊ะ